สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณ Kru noi กับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การออกเสียงพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์ พร้อมกับการเขียนประสมคำ แต่เด็กๆจะต้องไปทบทวน สระกับวรรณยุกต์กันก่อนนะคะ
จำจำไว้ให้ดี มีสามสิบสองตัว ท่องจำให้ครบทุกตัว สระในภาษาไทย สระอะสระอาสระอิสระอี
ดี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 
สระอึสระอือสระอุสระอู
พวกหนูหนูต้องจำ
สระเอะสระเอสระแอะสระแอ
คุณแม่สอนให้เติมคำ
สระโอสระโอสระอสระอ
คุณพ่อสอนท่องทุกวัน
สระเอสระเอสระเอียสระเอีย
เนี่ยหนูก็จำ
สระเอือสระเอือสระอัวสระอัว
ตัวนี้ใช้ประจำ
ลือรือลือลือ
สี่ตัวนี้ก็จำ
สระอำ
จำจำ
สระไอ
ก็ไม่ม้วนนั่นไง
สระไออีกที
นี่ก็ไม้มะลาย
ตัวสุดท้ายจำไว้สระเอา
เราเราเราต้องจำ
สระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอะสระเอสระแอะสระแอสระโอสระโอสระอสระอสระเอสระเอสระเอียสระเอียสระเอื้อสระเอือสระอัวสระอัวรือรือแล้วก็ลือลือแล้วก็อำไอ ไอเอา
เย้
ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม่จัตวา ไม่ใช่ไม้ธรรมดาแต่มีเสียงดนตรี คอยกำกับคำให้ฟังดูดีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา คออาคาไม่ใช่คาธรรมดาใส่ไม้มาสิ คอยดูคาเปลี่ยนเป็นเสียงดนตรีดูดีๆเมื่อมีไม้มาคออาคาคออาคาไม่เอกคาคออาคาไม่โทคา คาคาคาใส่ไม้ได้เท่านี้อาจ ษรต่ำกับสระอาเอาไม้มาใช้ได้แค่สองตัว คาคาคาชาชาชา ลาลาลา ซาซาซา ยายายา ทาทาทา ฟาฟาฟา นานานา มามามา พาพาพา หาหาหา วาวาวา งางางา อักษรต่ำกับสระอาเอาไม้มาใช้ได้แค่สองตัว
เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆได้ทบทวนกันไปแล้วนะคะ เรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยค่ะ ว่าให้เด็กๆทำอะไรบ้าง เริ่มต้นจากเราไปเรียนรู้รูปภาพในแต่ละข้อกันก่อนนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพน้ำ ภาพที่สอง อะไรเอ่ยวงกลมๆ ลักษณะเหมือน เหมือนอะไรนะ ล้อรถนั่นเองนะคะ คำว่าล้อ ต่อไปค่ะ ไข่ ถั่ว อะไรเอ่ย คล้ายๆ แพล่องน้ำนะคะ แต่เขาเรียกว่า โป๊ะค่ะ โป๊ะ และภาพสุดท้ายนะคะ เป็นเด็กผู้ชาย เอ๊ะ จะเป็นคำอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อ่านะคะ เขาเรียกว่าน้องตีนะคะ น้องตี เอาละ ทีนี้เด็กๆมาดูคำนะคะ เขาจะมีตัวอย่างให้เด็กๆหนึ่งข้อนะคะ ก็คือที่ให้มาก็เป็นรูปน้ำนะคะ เราก็จะมาผสมคำ ได้แก่พยัญชนะนอหนู สระอำ วรรณยุกต์ ไม้โท แล้วก็มีลูกศรสีแดงชี้ไปที่ช่องของคำที่เขียนไว้ให้แล้วนะคะ เราอ่านว่า นออำนำ ไม้โทน้ำ ต่อไปคำที่สองนะคะ รูปล้อ พยัญชนะคือ ลอลิง สระอ วรรณยุกต์ ไม้โท ประสมว่า ลออลอ ไม้โท ล้อ เด็กๆก็เขียนลงไปในช่องว่างสีขาวนะคะลูก ต่อจากลูกศรสีเขียวค่ะ ถัดไปนะคะ รูปไข่ ขอไข่ สระอายไม้มาลาย วรรณยุกต์ ไม้เอก ประสมได้ว่า ขอไอไข่ ไม้เอก ไข่ เอาละค่ะ ทีนี้เหลืออีกสามข้อนะคะ สามคำ คุณครูจะทดลองให้เด็กๆฝึกคิดและเขียนประสมคำด้วยตนเองนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยท้ายคลิป เมื่อเด็กๆเขียนครบแล้วนะคะ เรามาตรวจคำตอบกันดีกว่าค่ะว่าเด็กๆเขียนได้ครบและถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย เริ่มจากคำที่แรกนะคะ คำว่าน้ำ นออำนำไม่โท น้ำ คำที่สองค่ะ ลออลอ ไม่โท ล้อ คำที่สาม ขอไอไข ไม่เอก ไข่ คำที่สี่ ถออัวถัว ไม่เอก ทัว และคำที่ห้า ปอโอโปะ ไม่ตี โป๊ะ และคำสุดท้ายค่ะ ตออีตี ไม่จัตวา ตี เมื่อเด็กๆเขียนครบแล้วนะคะ ตรวจคำตอบแล้ว ถูกต้องหมดใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ดังนั้นมีเกมสนุกๆรับสมองให้กับเด็กๆได้ร่วมเล่นด้วยนะคะ แล้วเด็กๆก็ส่งคำตอบจากเกมนั้นมาให้คุณ Kru noi เป็นการส่วนตัวเลยนะคะ ห้าคนแรกของในลำดับห้องนะคะ แต่ละห้องคุณครูจะมีรางวัลให้ค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทายคำจากภาพตอนที่สามแล้วนะครับ น้องๆพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งจับเวลาครับหมดเวลานะครับ เฉลยคือคำว่ามาวันนี้ ข้อที่สองหมดเวลานะครับ เฉลยคือคำว่าสบายดีไหมข้อที่สามหมดเวลานะครับ ข้อที่สี่ข้อที่ห้า ข้อที่หก หมดเวลานะครับ ข้อที่เจ็ด หมดเวลานะครับ ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อที่สิบ หมดเวลานะครับ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมทายคำจากภาพที่กำหนดให้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเป็นคนเก่งได้คะแนนเต็มอย่างแน่นอน ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เล่นเกมแล้วทายกันได้บ้างไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะ เรามาทบทวนกติกากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ ให้เด็กๆแต่ละห้องนะคะ ส่งคำตอบของเกมนี้มาให้ Kru noi ห้าคนแรกของห้องนั้นๆนะคะ มาส่วนตัวเลยนะคะ พร้อมกับรับรางวัลไปเลย คุณครูจะฝากของรางวัลไว้ให้กับคุณครูประจำชั้นของหนูค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องจากกันแล้ว ขอให้เด็กๆ สนุกกับการเรียนรู้ แล้วคุณครูจะนำคลิปและกิจกรรมดีๆ มาฝากเด็กๆอีกนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย